เมื่อแม่บ้าน ไอ คิว หนึ่งร้อยหกสิบ จับพลัดจับผลูได้เป็นที่ปรึกษาให้กับแผนกสืบสวนคดีฆาตกรรมของกรมตำรวจ และกับการตามหาตัวอดีตสามีที่หายไป ความลับที่ถูกซ่อนไว้จึงค่อยๆเริ่มเปิดเผยออกมา สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสปอยซีรีส์ตลกอาชญากรรมลึกลับของทาง Hulu ซึ่งสามารถหาดูได้ทาง Disney Plus เรื่อง High Potential ปี สองพันยี่สิบห้า นำแสดงโดยเคทลินโอสัน ดานิเอลซันจาตา จาวิเซียเลสลี เดนิส อักเดนิส จูดี้เลเยส และอามิราเจ หลังเศรษฐีตีกอล์ฟแล้วผลออกมาไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเลยโยนไม้กอล์ฟทิ้ง ก่อนจะสั่งบอดี้การ์ดให้เก็บขึ้นมา เพราะเศรษฐีจะลองตีอีกรอบ นั่นก็ทำให้เห็นบนเนินเขาที่อยู่ถัดออกไปไม่ไกล ชายน่าสงสัยแอบติดตามดูเศรษฐีอยู่ ว่าในแต่ละวันเศรษฐีอยู่ที่ไหนและทำอะไรบ้าง เมื่อชายน่าสงสัยเห็นเศรษฐีเลิกเล่นกอล์ฟ พอเก็บของขึ้นรถเสร็จ ชายน่าสงสัยก็ไม่รู้ตัวเลย รถแอบถูกตัดสายเบรก ดังนั้นทันทีที่ขับรถลงเนิน เบรกเลยไม่ทำงาน สุดท้ายรถจึงพลัดตกจากเขาไปส่วนมอร์แกนพอเห็นลูกชายไปช่วยเปิดประตูให้ลูโด แล้วเขาถือช่อดอกไม้ราคาแพงเข้ามา เธอก็ชื่นชอบแต่ก็ไม่วายสงสัย ลูโดซื้อมาให้เธอเนื่องในโอกาสอะไร ลูโดเลยบอกจากคนอื่น เขาแค่เผอิญเจอคนส่งของที่หน้าบ้านก็เลยยกเข้ามาให้ จังหวะที่เอวาลงมาบ่นมอร์แกน แล้วเห็นช่อดอกไม้เลยช่วยมอร์แกนดู ใครเป็นคนส่งมา ทันทีที่เอวาอ่านการ์ด ขอบคุณสำหรับการผจญภัยแสนสนุก แล้วพบกันใหม่นะ จากริส ลูกชายที่ได้ยินเข้าแบบนั้นก็รีบถาม ริสคือใคร มอร์แกนเลยอธิบายเป็นคนที่แม่เคยทำคดีด้วย ทว่าลูกชายก็ยังจะซักไซ้ต่อ ลูโดเลยตัดบทด้วยการจะเอาดอกไม้ไปแช่น้ำให้ ทว่ามอร์แกนก็ลืมเลยเตือนลูโดไม่ทันก๊อกน้ำมันเสียอยู่ สุดท้ายน้ำเลยพุ่งกระจายไปทั่วบ้าน เมื่อมอร์แกนได้รับข้อความจากนักสืบให้สวมใส่รองเท้าที่ใส่เดินสะดวกแล้วไปเจอกันหน้างาน เพราะมีคดี เธอก็ขอตัว ลูกชายที่ยังสงสัยไม่เลิกเลยพยายามถามกับเอวาและลูโด ลิสคือใคร แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ตอบ เพราะมัววุ่นวายอยู่กับก๊อกน้ำด้านนักสืบพอเห็นรองเท้าของมอร์แกน เขาก็เหน็บดีใจจัง เธอทำตามคำแนะนำของเขาด้วย โชคดีที่เธอกับเขาไม่ต้องเถียงกันยาว เพราะสองเจ้าหน้าที่ตามเข้ามาสมทบพอดี ซึ่งสองเจ้าหน้าที่ก็บอกกับทั้งคู่ว่านี่น่าจะเป็นคดีฆาตกรรม เพราะรถถูกตัดสายเบรก เหยื่อหรือชายน่าสงสัยชื่อแบลเป็นอดีตนักโทษ คดีปล้นและทำร้ายร่างกาย สิ่งที่เจอในรถ มีปืนไรเฟิล กล้องส่องทางไกล บันทึกเป้าหมายและซองเงินมัดจำค่าจ้าง โดยมีโน้ตเขียนแนบไว้ ส่วนที่เหลือจะจ่ายให้หลังเสร็จงาน ฉันจับตาดูอยู่ เพราะงั้นฉันรู้ทุกอย่าง หลังนักสืบปรึกษาทีมเขาก็คาดแบร์คงเป็นมือปืนถูกจ้างให้มาเก็บเป้าหมายเพียงแต่ทำงานสำเร็จไหมเรายังไม่รู้สองเจ้าหน้าที่เลยเสริมงั้นก็อาจมีเหยื่ออีกรายเพียงแต่จะหายังไงเพราะพื้นที่มันกว้างมากมอร์แกนเลยเปรยงั้นเราก็ต้องจำกัดวงค้นหาให้แคบลงดูจากลูกกอล์ฟที่ตกอยู่ทั่วบางลูกยังไม่มีฝุ่นเกาะคนเล่นจึงอาจเป็นเป้าหมายของแบร์ดังนั้นถ้าดูจากการกระจายตัวตกของลูกกอล์ฟแล้วไล่ย้อนกลับไปตามทิศทางและระยะที่ตีเธอคาดว่าเป้าหมายของแบร์ต้องเล่นกอล์ฟอยู่บนเนินเขานั่นแน่และก็ต้องเป็นคนที่ถนัดซ้ายด้วยนักสืบเลยรู้สึกทึ่งในความสามารถของเธอ เมื่อนักสืบขึ้นไปสำรวจเนินเขาแล้วพบนี่เป็นจุดที่เป้าหมายขึ้นมาเล่นกอล์ฟจริงแต่ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือหลบหนีนักสืบก็มองงั้นเป้าหมายก็น่าจะยังไม่ตายทันใดนั้นมอร์แกนก็เจอไม้กอล์ฟสร้างจากแบบพิมพ์สามมิติที่ยังเป็นรุ่นทดลองใช้นักสืบเลยคาดเป้าหมายของแบร์น่าจะเป็นนักประดิษฐ์ถนัดซ้ายอย่างที่เธอบอกแถมยังชอบเขวี้ยงไม้กอล์ฟทิ้งเวลาที่อารมณ์เสียอีกด้วย จังหวะที่มอร์แกนแนะนำนักสืบเราต้องรีบตามหาตัวเป้าหมายให้เจอเพราะแม้แบร์จะถูกเก็บแล้วแต่คนจ้างวานยังอยู่เป้าหมายจึงยังเสี่ยงถูกกำจัดนักสืบก็เห็นด้วยแต่เพราะแบร์ถูกสังหารเป้าหมายเองจึงอาจเป็นคนร้ายที่เก็บแบร์ได้เช่นกันที่แผนกขณะสองเจ้าหน้าที่นำภาพจากกล้องของแบร์ซึ่งกระเด็นออกนอกรถมาให้นักสืบกับมอร์แกนดูพอหัวหน้าเข้ามาถามความคืบหน้านักสืบก็รายงานไม่สามารถตรวจหารอยนิ้วมือจากไม้กอล์ฟได้เพราะเป้าหมายสวมใส่ถุงมือขณะตีเจ้าหน้าที่สาวเลยจะใช้วิธีเอาภาพไปตรวจสอบกับระบบจดจำใบหน้าเพื่อจะรู้เป้าหมายเป็นใครแทนทว่าทันทีที่หัวหน้าได้รูปของเป้าหมายมาดูหัวหน้าก็บอกให้ไม่ต้องทำเพราะหัวหน้ารู้แล้วเป้าหมายคือใคร หลังหัวหน้าเปิดโฆษณาเครื่องดูดฝุ่นของเศรษฐีให้ทุกคนดู มอร์แกนก็บ่นไม่หยุด เนื่องจากเคยใช้ยี่ห้อนี้แต่ไม่ชอบเลย เพราะแรงดูดมากไป จึงควรติดป้ายเตือนให้ลูกค้ารู้ หัวหน้าก็บอก ตอนนี้เศรษฐีมีคดีการฟ้องร้องมากกว่าหนึ่งโหลเกี่ยวกับเหตุไฟไหม้บ้าน ซึ่งระบุสาเหตุมาจากสายไฟของเครื่องดูดฝุ่นชำรุด ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสี่ราย เสียชีวิตสี่ราย แต่ไม่เป็นข่าว เพราะทนายของเศรษฐีขอคำสั่งศาลห้ามเปิดเผยข้อมูล อ้างเพื่อไม่ให้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของคณะลูกขุน มอร์แกนที่ได้ยินเข้าแบบนั้นเลยรู้สึกไม่แปลกใจแล้ว ว่าทำไมเศรษฐีถึงได้เจอคำขู่แถมยังโดนหมายหัว จนถึงขั้นต้องจ้างบอดี้การ์ดมาคอยคุ้มกัน ด้านนักสืบพอได้ยินหัวหน้าบอกเศรษฐีหมกมุ่นกับความปลอดภัยของตัวเองเลยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่บ้านนั้นทีบ้านนี้ทีเพื่อปกปิดที่อยู่นักสืบก็เสริมแถมยังจ้างบอดี้การ์ดมือโปรด้วยเห็นจากรูปในกล้องของแบร์เพียงแต่เศรษฐีกับบอดี้การ์ดพวกนั้นคงไม่ใช่คนร้ายที่สังหารแบร์เพราะถ้าพวกนั้นทำคงไม่ทิ้งหลักฐานไว้โจ่งแจ้งแบบนี้ หลังหัวหน้าแบ่งงานแล้วสั่งทุกคนให้ช่วยกันตามหาตัวเศรษฐี เนื่องจากไม่ว่าใครจะเป็นคนเก็บแบร์เศรษฐียังคงตกอยู่ในอันตราย มอร์แกนก็กระตือรือร้นเป็นพิเศษ นั่นเลยทำให้นักสืบแปลกใจ เพราะคิดว่าเธอจะไม่อยากคุ้มครองเศรษฐีซะอีก เธอเลยบอกเธอไม่ได้จะคุ้มครอง แค่อยากหาตัวให้เจอ เพื่อเศรษฐีจะได้มารับโทษในคดีเครื่องดูดฝุ่นของตัวเองและเน่าตายคาคุกต่างหากเมื่อเลิกประชุมแล้วหัวหน้ารู้มอร์แกนเครียดเรื่องอาเธอร์ หัวหน้าก็เข้าไปบอกความคืบหน้า ทางนิติเวชตรวจสอบรถกระบะเสร็จแล้วไม่มีรอยนิ้วมือคนอื่น ไม่มีเลือดหรือร่องรอยการต่อสู้ ตอนนี้หัวหน้าจึงจะรอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วหากอาเธอร์ยังไม่โผล่มา เรื่องจะถูกส่งไปที่แผนกคนหาย มอร์แกนก็หนักใจ แต่ก็รู้หัวหน้าพยายามทำทุกทางเท่าที่ทำได้แล้ว เธอเลยกลับมามีสมาธิกับคดีที่เธอจะต้องไปทำหลังนักสืบปรึกษามอร์แกนแล้วเธอมีวิธีตามหาเศรษฐี โดยดูจากยี่ห้อรองเท้าซึ่งบอดี้การ์ดของเศรษฐีสวมใส่เป็นของซัพพลายเออร์กองทัพเยอรมันเหมือนกัน ทั้งคู่จึงต้องเป็นอดีตทหารแน่ นักสืบก็เข้าใจ เธออยากให้เขามองหาบริษัทรักษาความปลอดภัยที่มีสำนักงานตั้งอยู่ทั้งใน แอล เอ กับเบอร์ลินใช่ไหม เพราะโรงงานของเศรษฐีตั้งอยู่ที่เบอร์ลิน เศรษฐีมาที่นี่จึงน่าจะเรียกใช้งานบริษัทที่รู้จัก เธอก็ยิ้มออกมา จากนั้นภาพก็ตัดมาที่เจ้าหน้าที่สาวทำทีเข้าตึกเพื่อจะไปติดต่อใครสักคน แล้วรอจนสองบอดี้การ์ดออกมาจากบริษัทรักษาความปลอดภัย จากนั้นเจ้าหน้าที่สาว เจ้าหน้าที่ชายและนักสืบ ก็พากันขับรถติดตามสองบอดี้การ์ดไป กระทั่งรู้จนได้ว่าเศรษฐีพักอยู่ที่ไหน จังหวะที่สองบอดี้การ์ดรู้นักสืบและสองเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจ แต่ยังคงพยายามห้ามไม่ให้ใครเข้าพบเศรษฐี เพราะทว่ายังไม่ทันจะได้อธิบาย สองเจ้าหน้าที่ก็พบเศรษฐีถูกเก็บไปแล้ว นักสืบกับสองเจ้าหน้าที่เลยรีบบุกเข้าบ้านพัก แล้วจะโทรเรียกรถพยาบาลมาช่วยเศรษฐี ทันใดนั้นเศรษฐีก็ฟื้นขึ้นมาถาม พวกคุณเป็นใคร นักสืบกับสองเจ้าหน้าที่เลยตกใจ ซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่พวก เอฟ บี ไอ พากันกรูเข้ามาล้อมนักสืบกับสองเจ้าหน้าที่ไว้ ต่างฝ่ายเลยต่างชักอาวุธขึ้นมาขู่กัน หลังนักสืบตั้งสติได้เลยบอกให้ทุกฝ่ายใจเย็น เขามาที่นี่เพื่อสืบสวนการเสียชีวิตของมือปืน ซึ่งเชื่อว่าถูกจ้างให้มาเก็บเศรษฐี พอนักสืบโชว์รูปของแบร์ให้ทาง เอฟ บี ไอ ดู พวกนั้นก็พากันเครียด นั่นเป็นเพราะจริงๆแล้วแบร์ไม่ใช่มือปืนอย่างที่นักสืบเข้าใจ แต่เป็นคนของ เอฟ บี ไอ ที่ได้รับมอบหมายให้แฝงตัวเข้าไปรับงานนี้ต่างหากต่อมานักสืบกับสองเจ้าหน้าที่ก็อธิบายให้มอร์แกนฟัง ทาง เอฟ บี ไอ วางแผนจับกุมผู้จ้างวาน โดยการส่งแบร์เข้าไปรับงาน โดยตั้งใจปั้นคดีให้เหมือนเศรษฐีถูกกำจัด เอารูปไปพิสูจน์ ติดเครื่องดักฟัง แล้วพอผู้จ้างวานเชื่อจนยอมจ่ายเงินที่เหลือให้ ทาง เอฟ บี ไอ ก็จะมีหลักฐานเล่นงานผู้จ้างวานได้ พอมอร์แกนเข้าใจทุกอย่าง ทางด้านเจ้าหน้าที่พิเศษของ เอฟ บี ไอ ซึ่งดูแลปฏิบัติการนี้ก็เข้ามาทักทายทุกคน พร้อมกับถามหาสารวัตร หลังสารวัตรตามมาสมทบ แล้วเจ้าหน้าที่พิเศษเรียกชื่อสารวัตรอย่างสนิทสนม ทุกคนเลยพากันงุนงง สารวัตรก็อธิบาย สารวัตรกับเจ้าหน้าที่พิเศษรู้จักกัน เพราะสารวัตรเคยทำงานแฝงตัวอยู่ในหน่วยเฉพาะกิจ และด้วยที่หน่วยของเราเข้าไปขัดขวางปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่พิเศษ หล่อนเลยติดต่อหาสารวัตรโดยตรง สารวัตรจึงต้องมาเข้าร่วมประชุมด้วยณห้องประชุมเมื่อมอร์แกนได้ยินเจ้าหน้าที่พิเศษแนะนำหัวหน้าหรือบอส แล้วตำแหน่งยาวยืด เธอที่เห็นบอสวางท่าใหญ่โต และดูจะไม่ชอบขี้หน้าของเธอตั้งแต่แรกเห็น เธอก็แกล้งใช้ตัวย่อแนะนำตำแหน่งของเธอบ้าง พร้อมบอกเหตุผล เธอไม่มีปัญหากับการช่วยตามจับคนร้ายที่สังหารแบร์ เพราะดีไม่ดีอาจจับพลัดจับผลูจับฆาตกรรวยๆได้ด้วย บอสเลยตัดบทด้วยการชวนทุกคนให้เริ่มประชุมกันสักที เมื่อบอสชี้แจงก็ทำให้รู้ที่ทาง เอฟ บี ไอ ได้ข่าวแบร์เสียชีวิตหลังตำรวจ แอล เอ เป็นเพราะวันรายงานตัวครั้งต่อไปของแบร์คือพรุ่งนี้ เอฟ บี ไอ เลยมองคนร้ายที่สังหารแบร์อาจเป็นผู้จ้างวาน เนื่องจากกระดาษโน้ตที่ทิ้งไว้ในถุงเงินมัดจำ ผู้จ้างวานบอกจับตาดูแบร์อยู่ จึงมีความเป็นไปได้สูง ผู้จ้างวานจะรู้ความจริง แบร์เป็นเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ปลอมตัวมา เลยสังหารแบร์ทิ้ง เพียงแต่ทาง เอฟ บี ไอ ยังไม่รู้ใครคือผู้จ้างวาน เพราะตอนติดต่องานทำผ่านเว็บไซต์มืดที่ทาง เอฟ บี ไอ สร้างขึ้น แถมผู้จ้างวานยังใช้ ไอ ดี ปลอมด้วย หลังสารวัตรรู้ บอสออกหมายเรียกผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตมาให้ข้อมูลแล้ว แต่ทางนั้นยื่นเรื่องต่อสู้ไม่ยอมเปิดเผยข้อมูลลูกค้า แบร์เลยใช้วิธีโน้มน้าวผู้จ้างวานให้มาพบกันตัวต่อตัว จะได้แลกเปลี่ยนคำสั่งและเงินกันอย่างลับๆแทน แต่แบร์มาถูกเก็บเสียก่อน ปฏิบัติการเลยล่ม สารวัตรที่รู้ข้อมูลทุกอย่างแล้ว ก็แบ่งหน้าที่พร้อมให้ทุกคนแยกย้ายกันไปทำงานเมื่อมอร์แกนจับคู่กับเจ้าหน้าที่สาวแล้วพากันไปสอบถามข้อมูล พอเธอเจอเศรษฐี เธอก็แนะนำให้เศรษฐีสารภาพคดีเครื่องดูดฝุ่นมรณะซะ เพราะตอนนี้ถ้าเศรษฐีอยู่ในคุก น่าจะปลอดภัยกว่าอยู่ข้างนอก เศรษฐีก็ไม่ค่อยจะพอใจเธอนักด้านเศรษฐีพอถูกมอร์แกนแขวะมากเข้า หมอนั่นก็พูดอวด ตนเคยสอนวิศวกรรมศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัยอุปซาลา รู้จักกันในชื่อออกฟอร์ดแห่งยุโรปเหนือ ทว่าเธอก็ยังจะหาคำพูดมาแขวะได้อีก ทำไมล่ะ ออกฟอร์ดจริงไม่รับหรอ เจ้าหน้าที่สาวเลยต้องปรามเธอ ในขณะที่เศรษฐีก็ขอตัว เนื่องจากไม่อยากจะคุยกับเธออีกส่วนสารวัตรขณะพานักสืบไปยังห้องพักซึ่งแบร์เช่าไว้ เพื่อหาดูว่าแบร์ซ่อนแฟ้มคดีโน้ตหรืออาวุธเอาไว้ที่ไหน นักสืบก็ใช้จังหวะที่อยู่ด้วยกันตามลำพังชวนสารวัตรคุยนั่นคุยนี่จนได้รู้สารวัตรเคยแฝงตัวอยู่โอ๊กแลนด์สมัยที่หนีจากครอบครัวและที่มาจับคู่กับเขาก็เพราะมีเรื่องอยากถามก่อนหน้านี้ภาพมูลค่า ยี่สิบ ล้านหายไปช่วงเวลาเดียวกับที่มอร์แกนไม่อยู่ซึ่งเธอก็ดูจะสนิทสนมกับเรสผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตามงานศิลปะเป็นพิเศษแถมจากที่เคยทำทุกวิถีทางเพื่อเอาภาพวาดคืนมาให้ได้จู่ๆกลับให้คดีปิดลงง่ายๆซะอย่างนั้นสารวัตรเลยอยากให้นักสืบช่วยตอบมาหน่อยสารวัตรควรคิดยังไงกับเรื่องนี้ดีนักสืบเลยบอกทุกอย่างที่นักสืบรู้นักสืบเขียนอยู่ในรายงานหมดแล้วแต่เกินจากนั้นสารวัตรอยากจะคิดยังไงก็แล้วแต่สารวัตรเลย จังหวะที่สารวัตรแกล้งพูดขึ้นมาลอยๆถ้านักสืบกำลังช่วยมอร์แกนปกปิดระวังให้มากก็แล้วกันนักสืบก็เปรยถ้าเขาทำแบบนั้นจริงเขาคงอยากให้สารวัตรเห็นด้วยไม่เช่นนั้นอาจแปลได้ว่าสารวัตรปากว่าตาขยิบสารวัตรก็แอบยิ้มทันใดนั้นเองสารวัตรก็เจอที่ซ่อนของแบร์เขาจนได้ จังหวะที่ลูโดถูกลูกชายโกรธเพราะมองลูโดไม่พยายามจะกลับมาคืนดีกับมอร์แกนจนถูกหนุ่มอื่นส่งดอกไม้ตัดหน้ามาจีบลูโดก็ปวดหัวในขณะที่มอร์แกนพอช่วยเจ้าหน้าที่สาวดูเอกสารอยู่สักพักเธอก็รู้จนได้ว่ามูลนิธิที่มอบรางวัลต่างๆให้กับเศรษฐีจริงๆแล้วเศรษฐีเป็นเจ้าของเศรษฐีจึงแค่ย้ายเงินจากบัญชีหนึ่งไปอีกบัญชีหนึ่งเท่านั้นเศรษฐีที่ถูกเธอแซะอีกแล้วแถมเธอยังผ่านไปเรื่องเดิมๆเหตุผลเดียวที่เศรษฐียังไม่ติดคุกเป็นเพราะกรรมยังตามมาไม่ถึงเศรษฐีที่เริ่มหมดความอดทนก็สวนการผลิตของทุกอย่างต้องมีการบริหารต้นทุนไม่มีสินค้าตัวไหนปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกอีกอย่างเศรษฐีก็เคยเจอคนแบบเธอมาก่อนฉลาดล้ำแต่เสียของทำตัววุ่นวายแกล้งทำเป็นว่านี่คือทางที่ตัวเองเลือกทั้งที่มันเป็นแค่ฉากบังหน้าใส่กลบความจริงเธออยากประสบความสำเร็จแต่ทำไม่ได้ต่างหากเพราะเธอมันขาดวินัยในตัวเองแถมนั่นยังคือเหตุผลที่แท้จริงทำไมเธอถึงไม่เคยทำอะไรประสบความสำเร็จสักอย่างเธอก็ถึงกับสะอึกแต่ก็ยังแซงยิ้มออกมาแล้วแกวะเศรษฐีกลับเหมือนเดิมอย่างน้อยคนแบบเธอก็ไม่ได้ทำให้ใครตาย เมื่อมอร์แกนขอตัวไปรับโทรศัพท์แล้วได้ยินลูโดบอกลูกชายหัวเสียเรื่องเธอได้ดอกไม้คงเพราะยังมีหวังเธอกับลูโดจะกลับมาคืนดีกันเธอก็จะกลับไปคุยกับลูกให้ทว่าลูโดก็บอกไม่เป็นไรครั้งนี้ลูโดจะลองเป็นคนคุยกับลูกเอง ส่วนมอร์แกนพอวางสายลูโดและเห็นของใช้ที่อยู่ในห้องน้ำเธอก็จับต้นชนปลายได้ว่าเศรษฐีเป็นชู้อยู่กับผู้หญิงในรูปที่เพิ่งจะผ่านการผ่าตัดมาเห็นได้จากผ้าพันคอที่ใช้ปกปิดและครีมลบรอยแผลเป็นที่หล่อนลืมทิ้งเอาไว้ในห้องน้ำซึ่งเรื่องนี้ก็ยืนยันได้จากรูปคู่เศรษฐีเอามือโอบเอวผู้หญิงคนนั้นเพราะสนิทสนมกันเป็นพิเศษ หลังเศรษฐีถูกมอร์แกนจับได้ก็ยอมรับเศรษฐีเป็นชู้กับผู้หญิงในรูปจริง แต่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใคร เพราะมองสามีไม่มีทางเป็นคนร้ายแน่ เนื่องจากทั้งอ่อนแอและไร้น้ำยา เจ้าหน้าที่สาวก็แทรกคนแบบนี้แหละที่จะจ้างวานให้คนอื่นมาทำงานสกปรกแทนที่แผนกนักสืบบอกข้อมูล สามีของผู้หญิงที่เป็นชู้กับเศรษฐี มีอาชีพเป็นผู้ตรวจสอบบัญชี ไม่เคยทำผิดกฎหมาย แต่ด้วยที่ลองดึงภาพจากกล้องวงจรปิดมาตรวจสอบแล้วพบ หมอนี่ไปร้านขายอุปกรณ์สำนักงาน ซึ่งอยู่ห่างจากบริษัทที่หมอนี่ทำงานอยู่ไม่ไกล แล้วหมอนี่ซื้อซองแบบเดียวกับที่ผู้จ้างวานใส่เงินให้กับแบร์ นักสืบเลยใช้จุดนี้ทำให้ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตยอมช่วยระบุตัวคนเข้าใช้เว็บไซต์ สุดท้ายเลยเจอว่าหมอนี่นี่แหละที่เป็นคนจ้างวานแบร์ให้สังหารเศรษฐี ตอนนี้จึงขอหมายเพื่อทำการจับกุมแล้ว บอสก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่พิเศษพานักสืบออกไปดำเนินการต่อได้เลย ต่อมาเมื่อนักสืบพาทีมบุกไปจับตัวผู้ตรวจสอบบัญชีหรือสามีของผู้หญิงที่เป็นชู้กับเศรษฐี หมอนั่นก็พยายามจะหนี แต่เจ้าหน้าที่สาวก็สกัดจับเอาไว้ได้ โดยที่หมอนั่นก็พร่ำบอก ตนยังไม่ได้ทำอะไรผิด ทุกอย่างยังยกเลิกได้ นั่นเลยทำให้ทุกคนงุนงงมากจังหวะที่ผู้ตรวจสอบบัญชีอธิบาย ตนยังไม่ได้สั่งมือปืนให้เก็บเศรษฐีเลย เจ้าหน้าที่ชายก็ออกมาเรียกทุกคนให้เข้ามาดูห้องทำงานของผู้ตรวจสอบบัญชี นั่นเลยทำให้เห็นผู้ตรวจสอบบัญชีกำลังรวบรวมเงินงวดต่อไป เพื่อจะจ่ายให้แบร์ นั่นจึงหมายความว่าผู้ตรวจสอบบัญชียังไม่รู้ด้วยซ้ำ มือปืนหรือแบร์ถูกเก็บแล้ว คนร้ายที่สังหารแบร์จึงไม่ใช่ผู้ตรวจสอบบัญชีอย่างที่คาดไว้ ทุกคนก็เครียดมากที่แผนกขณะสารวัตรถกเถียงกับบอสและเจ้าหน้าที่พิเศษ เนื่องจากสารวัตรมองผู้ตรวจสอบบัญชีไม่ใช่คนร้ายแน่ แต่บอสกับเจ้าหน้าที่พิเศษกลับเห็นต่าง ทางด้านนักสืบก็แนะนำหัวหน้าให้เตือนสารวัตรบ้าง สารวัตรมีห้องทำงานของตัวเองแล้ว เนื่องจากเห็นมายืมห้องของหัวหน้าใช้เป็นประจำ หัวหน้าเลยบอกไม่ละ เพราะหัวหน้าชอบดูโชว์ เมื่อหัวหน้าหันกลับมาคุยกับสองเจ้าหน้าที่ แล้วทั้งคู่กำลังหามุมมองใหม่เกี่ยวกับคดี หากผู้ตรวจสอบบัญชีไม่ใช่คนร้าย แบร์อาจถูกโจทก์คนใดคนหนึ่งเก็บก็ได้ เพราะก่อนแบร์จะมารับภารกิจนี้ แบร์เคยแฝงตัวอยู่หลายที่ จึงมีโจทย์ยาวเป็นหางว่าว หมอแกนที่เจออะไรบางอย่างเข้าก็เอ่ยถามทุกคน ลักษณะพรมที่ห้องทำงานของผู้ตรวจสอบบัญชีเป็นยังไง จังหวะที่มอร์แกนอธิบาย เธอเจอเส้นใยสีส้มติดอยู่บนซองใส่เงินที่เจออยู่ในรถของแบร์ แต่ไม่เห็นมีอยู่บนซองใหม่ที่ได้มาจากห้องทำงานของผู้ตรวจสอบบัญชี นักสืบที่ยืนคิดอยู่สักพักก็บอกในห้องทำงานของแบร์พรมเป็นสีส้ม ส่วนที่นักสืบจำได้ก็เพราะของที่ซ่อนอยู่ตรงพื้นใต้ตู้เสื้อผ้าทุกอย่างติดเส้นใยแบบนี้เต็มไปหมด สุดท้ายมอร์แกนเลยรู้เข้าจนได้จริงๆแล้ว แบร์เคยซ่อนเงินมัดจำไว้ในห้อง แต่มันไปโผล่อยู่ในรถก็เพราะคนร้ายวางแผนให้ตำรวจพุ่งเป้าไปที่คดีจ้างวานหลังมอร์แกนปรึกษาทุกคนทั้งหมดก็คาดโน้ตจับตาดูที่ทิ้งไว้ในซอง จริงๆคงไม่ได้มาจากผู้ตรวจสอบบัญชี แต่เป็นคนร้ายที่นำเงินไปใส่ไว้ในรถต่างหาก และคนร้ายก็น่าจะต้องเป็นคนที่รู้เรื่องปฏิบัติการลับนี้ดีด้วย ไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ยังไง แบร์ซ่อนซองจดหมายไว้ที่ไหน และต้องหาตัวแบร์ยังไง เพราะตอนนั้นแบร์ไปปฏิบัติภารกิจอยู่ นั่นเลยทำให้ทั้งหมดได้ข้อสรุปคนร้ายอาจเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ เมื่อหัวหน้าสั่งสองเจ้าหน้าที่ให้ไปค้นทุกอย่างเกี่ยวกับ เอฟ บี ไอ ทุกคนที่ทำภารกิจนี้ โดยขอให้นักสืบใช้เส้นสายผ่านคู่หูเก่าหรือรอนนี่ นักสืบก็รีบติดต่อให้ โดยที่หัวหน้าก็ย้ำให้ทุกคนเก็บเรื่องนี้เอาไว้เป็นความลับ เพราะเราต้องรู้ให้ได้ก่อน มีเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คนไหน มีเหตุผลให้ต้องสังหารแบร์ทิ้งบ้างตกเย็นเมื่อลูโดเข้าไปอธิบายเหตุผลให้ลูกชายฟัง ลูโดกับมอร์แกนแยกทางกัน เพราะไม่อยากฝืนตัวเอง เนื่องจากแต่ละฝ่ายก้าวเดินไปด้วยความเร็วต่างกัน ทว่าก็ยังคงเข้ากันได้ดีในฐานะเพื่อนอย่างนั้นอย่างนี้ ลูกชายก็เข้าใจแถมยังอยากให้ทั้งคู่มีความสุข แต่ก็ไม่วายอยากรู้ขึ้นมาอีก สรุปแล้วใครบอกเลิกใครก่อน จังหวะที่มอร์แกนแวะมาดูสองเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูล ในที่สุดเธอก็รู้จนได้ว่าคนร้ายคือใคร นั่นเลยทำให้ทั้งคู่ทึ่ง จากนั้นภาพก็ตัดมาที่มอร์แกนกลับบ้านมาพักผ่อน แล้วเห็นก๊อกน้ำใช้งานได้แล้ว ลูกชายเลยบอก เพราะลูโดและลูกชายช่วยกันซ่อม แถมลูโดยังสอนด้วยว่าสาเหตุที่ก๊อกน้ำเสียเกิดจากอะไร หลังมอร์แกนรู้ลูกชายโอเคกับเรื่องของเธอและลูโดแล้ว แต่มีอีกเรื่องอยากคุย เธอก็เดาถูก คงเป็นเรื่องซ่อมท่อ ซึ่งลูกชายก็บรรยายเรื่องพลวัตของไหลเป็นวรรคเป็นเวรให้เธอฟังอยู่พักใหญ่ก่อนจะเอ่ยถาม แปลกไหมถ้าลูกชายอยากเป็นช่างประปา เธอเลยตอบไม่เลย เพราะลูกชายอยากเป็นอะไรก็เป็นได้ทั้งนั้น ต่อมามานักสืบพามอร์แกนมาเจอเศรษฐี เนื่องจากวันนี้นัดมาอธิบายคดีให้ฟัง ระหว่างจะเดินขึ้นตึกของ เอฟ บี ไอ ด้วยกัน แล้วมอร์แกนเห็นเศรษฐีเดินหลบเครื่องดูดฝุ่น เธอก็แกวะ ไหนเศรษฐีว่ามันปลอดภัยไง จะกลัวทำไม แต่ไม่ต้องห่วง เธอไม่เอาเศรษฐีเข้าคุกข้อหานี้แล้ว เพราะจะใช้ข้อหาอื่นแทน เศรษฐีที่นึกว่าเธอพูดเหน็บเป็นปกติเลยไม่ได้สนใจอะไร จังหวะที่สารวัตรเห็นทุกคนมากันพร้อมหน้าเลยให้เจ้าหน้าที่สาวค่อยๆเปิดภาพขึ้นจอ ทางด้านนักสืบกับมอร์แกนก็ช่วยกันอธิบาย ปฏิบัติการของ เอฟ บี ไอ เพื่อหาตัวผู้จ้างวานครั้งนี้ เศรษฐีรู้แบร์ปลอมตัวเป็นมือปืน แค่ไม่ทราบ แบร์จะคอยจับตาดูเศรษฐีทุกฝีก้าว ดังนั้นเลยถ่ายติดภาพตอนเศรษฐีนัดเจอบอสเขาด้วย ซึ่งภาพพวกนี้จริงๆอยู่ใน memory card ที่ทางนักสืบกับสารวัตรเจอในห้องพักของแบร์และได้ถูกลบข้อมูลไปแล้ว เพียงแต่ฝ่ายเทคนิคกู้ภาพคืนมาได้ บอสที่เห็นภาพของตัวเองเลยถึงกับตกใจมาก ด้านมอร์แกน นักสืบและสารวัตรทั้งหมดช่วยกันแฉ เศรษฐีอยากมีคนวงในคอยจับตาดูเรื่องการสืบสวนคดีเครื่องดูดฝุ่นของตัวเอง เลยติดสินบนบอสให้ขโมยหลักฐานต่างๆออกมาเพื่อคดีจะได้ล่ม แต่โดยที่ถูกแบร์จับภาพได้แล้วกลัวแบร์จะเปิดโปงเรื่องนี้จนทั้งคู่ต้องติดคุกหัวโต บอสที่ได้รับโอกาสจากแบร์ให้หยุดเรื่องนี้ซะ เพราะเห็นแก่ที่เป็นพรรคพวกกัน บอสกลับตอบแทนแบร์ด้วยการแอบบุกเข้าที่พักลบรูปของตัวเอง ขโมยซองเงินมัดจำไปใส่ในรถ พร้อมแนบข้อความในตอนที่แบร์ออกไปปฏิบัติงาน จากนั้นก็ตัดสายเบรก จัดฉากให้เหมือนกับจริงๆแล้ว แบร์ถูกผู้จ้างวานเก็บ ส่วนนักสืบเขาบอกบอส ทีแรกเขาไม่เคยคิดหารูปที่ถูกลบออกจาก memory card ด้วยซ้ำ แต่เพราะมอร์แกนดันสังเกตเห็นแฟ้มประวัติของบอส ว่าเคยประจำการอยู่ที่อุปซาลาสวีเดนเมื่อสิบปีก่อน เพื่อตามแกะรอยแฮกเกอร์ข้ามชาติ มอร์แกนก็เสริม เธอจำได้ขึ้นใจ มีคนเคยบอกอุปซาลาคือออกฟอร์ดแห่งยุโรปเหนือ เศรษฐีที่ได้ยินเข้าแบบนั้นเลยเริ่มที่จะนั่งไม่ติดเก้าอี้ โดยที่เจ้าหน้าที่สาวก็เอ่ย เรารู้พวกคุณรู้จักกัน เศรษฐีเลยรีบเอาตัวรอดด้วยการลุกขึ้นมาบอก ทุกคนเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้ว เศรษฐีไม่รู้เรื่องที่บอสทำเลย ทว่าเจ้าหน้าที่ชายก็มีหลักฐานแน่นหนา เศรษฐีรู้เรื่องนั้นแน่ เพราะพบมีการโอนเงินหลายครั้งระหว่างเศรษฐีกับบอส แถมช่วงเวลาจ่ายเงินครั้งล่าสุดซึ่งสูงกว่าครั้งอื่นๆมาก ยังเกิดขึ้นหลังจากแบร์ถูกสังหารไม่นานด้วย บอสกับเศรษฐีก็ถึงกับหน้าถอดสี หลังสารวัตรลุกขึ้นมาแจ้งข้อกล่าวหา แล้วให้นักสืบช่วยกันจับกลุ่มตัวบอสและเศรษฐี มอร์แกนก็ไม่ลืมเข้าไปพูดแขวะเศรษฐีแบบที่เศรษฐีเคยพูดกับเธอ น่าเสียดายนะ ฉลาดล้ำแต่เสียของ นั่นเลยทำให้เศรษฐีแค้นเธอมากตกเย็นเมื่อนักสืบเดินผ่านมาเจอมอร์แกน แล้วเห็นเธอนั่งซึม แถมยังรู้มาว่าเมื่อวานเธอไขว้กับเศรษฐีหลายครั้ง เธอก็ระบายให้ฟัง ไม่มีอะไรหรอก เศรษฐีแค่ทำให้เธอนึกถึงใครบางคน ซึ่งนักสืบก็เดาถูก คงเป็นพ่อของเธอแน่ๆ เพราะจำได้เธอเคยบอกพ่อไม่ใช่ย่อย เธอเลยตอบใช่ และตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ ชอบทำตัวเหนือคนอื่น ตัดสินคนอื่น แถมบอกเธอว่าทำตัวน่าผิดหวังไม่ยอมใช้พรสวรรค์ให้คุ้มค่า แค่เพราะเธอไม่อยากโตขึ้นมาเป็นเหมือนพ่อเท่านั้นเอง หลังนักสืบพูดให้กำลังใจมอร์แกน เธอรู้ใช่ไหม สิ่งที่พ่อของเธอพูดมันไร้สาระ เธอก็ตอบใช่ แต่ไม่รู้ทำไม เธอยังรู้สึกแย่อยู่ดี เขาก็บอกให้เธอคิดถึงช่วงเวลาที่ผ่านมา ตั้งแต่เธอมาเป็นที่ปรึกษา เธอช่วยคนมาแล้วกี่คน และมีค่ากับทีมมากแค่ไหน นั่นจึงตรงข้ามกับที่พ่อของเธอพูดอย่างสิ้นเชิง เธอก็ยิ้มรับ แต่ก็ไม่วายเถียง ยังไงก็ต้องมีสัก สองถึงสาม คนแหละที่จะไม่เห็นด้วยกับเขา นักสืบเลยขอแนะนำ งั้นถ้าเธอต้องการหลักฐานว่าโลกนี้น่าอยู่ขึ้นเพราะมีเธอ ก็กลับบ้านซะสิ เธอที่ได้ยินเข้าแบบนั้นเลยรู้สึกดีขึ้นจนค่อยๆยิ้มออกมาได้ ก็จบไปแล้วนะคะกับซีรีส์ High Potential ซีซั่นที่สอง episode ที่ เก้า เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ